โครงการเนี่ยเนี่ยครับตำรวจอาสาผลิตก,กำลังชุมชนปลอดยาเสพติดก,ก็พอดีทางรัฐบาลน,นะครับท่านประกาศนโยบายท่านภูมิธรรมเวชยาชัยนะครับให้เมื่อต้นเดือนให้ผมกับท่านผู้ว่าไปประชุมที่หอประชุมกองทัพบกไปลง M O U ท่านท่านครูไหมครับ M O U เหมือนไทยขมรเลยเนาะแต่นี่ M O U ระหว่างผู้การกับผู้ว่านะครับ M O U คือความตกลงร่วมกันความเข้าใจร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหายาเติต้องผลิกกาลังร,างร่วมกัน เนี่ยครับเหมือนเหมือนนี่ะครับเนี่ยผมทางทางตำรวจมาพื่งกำลังกับทางท้องถิ่นนะครับทั้งท่านนายกทางาราชาการส่วนราชการแล้วก็ทางตำนันผู้ใหญ่บ้านโดยข้อที่สําคัญคือพวกเราทุกคนที่มาพึ่งกำลังเพื่อ,อทําให้ชุมชนปลอดยาเสพติดวิธีการเราทําไงครับผมน้อมนํานะครับพระดํารัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชาการที่9นะครับคือการร่วมคิดร่วมทํา ร่วมแก้ปัญหานะครับซึ่งในหลวงรัการที่10ท่านบอกว่าท่านก็จะสืบสารรักษาต่อยอดแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีเนี่ยเราต้องทําต่อนะครับในหลวงรัชการที่9ท่านบอกว่าร่วมคิดร่วมทําร่วมแก้ปัญหาอันนี้เป็นวิธีทรงงานของท่านทุกๆเรื่องใช้กับทุกๆอย่างร่วมคิดคืออะไรครับเอามาใส่เราเลยนะครับไม่ต้องพูดให้มันงงนะครับร่วมคิดคือนี่แหละครับพอให้ความรู้ท่านแล้วปุ๊บบันเดียวนะครับ ได้ความรู้ไปเนี่ยเรื่องที่พูดพูดไปนะครับการจับการคน้นการอะไรต่างๆนะครับนี้เราจะมาสู่การร่วมทําตํารวจนะครับตํารวจเนี่ยจะขอให้ท่านขอร้องนะครับให้ท่านบอกว่าจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมในบ้านยางเราเนี่ยทั้งสิบเก้าหมู่ซึ่งท่านมาหมู่ละสามคนห้าคนนะครับสิบเก้าหมู่เนี่ยมีที่ไหนบ้างตํารวจไม่รู้นะครับผมยิ่งไม่รู้เพราะว่าผมอยู่จังหวัดแล้วก็ดูทั้งจังหวัดไม่รู้ตำรวจ ที่นี่ตำรวจตู้ยามตําบลตำรวจอยู่ที่ดูแลตําบลนี้ก็ไม่รู้เหมือนที่ท่านรู้ถูกไหมครับไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาร่วมคิดนะครับท่านเป็นคนชี้ให้ตำรวจบอกว่าตรงนี้น่าตรวจตรงนี้น่าไปดูตรงนี้น่าไปดูตรงนี้เป็นบ้านของคนนี้มันล่อแหลมแบบนี้ตรงนี้แอบส่งยาตรงนี้วัยรุ่นชอบมาแว้นกันตรงนี้ชอบมีคนมาทําผิดกฎหมายตรงนี้ในบ้านย่างของเราท่านต้องร่วมคิดรูปนะครับท่านจะเป็นคนบอกตํารวจ นะครับสุดแล้วว่าพอได้จุดแล้วเนี่ยท่าน19หมู่เนี่ยในตำบลบ้านยางเนี่ยต่อไปร่วมทำนะครับท่านก็ต้องเสียสละดแล้วนะครับทีเนี้ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะสามคน4ี่คนนะครับมาขึ้นรถตรวจกับชาวบ้านซึ่งท่านนายกเนี่ยท่านสนับสนุนรถตรวจนะครับท่านเลือกคนมาไม่ผิดนะครับท่านนายกหาเสียงให้เลยนะครับท่านนายกพรเรานะครับท่านเสียสละดจัดง้มานจริงๆง้มานเนี่ยก็ใช้อย่างอื่นแต่เนี่ยมันเร่งด่วนท่านก็หา หางบจัดให้เราอบรมแล้วก็ได้ออกตรวจ,รวจการออกตรวจคืออะครับคือลราสักสามคนห้าคนออกตรวจร่วมกับตารวจไม่ใช่ให้ท่านตรวจเองนะก็เหมือนมันก็เข้าที่เราท่านเรียนมาใช่ไหมครับเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการออกตรวจเราสร้างความมั่นใจด้วยนะครับก็ออกตรวจก็คือที่ที่ท่านร่วมคิดเมกกื่อกี้ขั้นตอนแรกคือร่วมคิดนะครับถูกไหมครับที่ร่วมมันคิดเมกกื่อกี้ตรวจตา,นนตานนตมนั้นตําบลเรามีกี่จุดว่ามาเลยนะครับ นะครับก็ไปร่วมตรวจร่วมทำนี่คือร่วมตรวจนะครับร่วมตรวจอาจจะมี10หมูม่บ้าน2จุด3จุดนะครับ10 20. จุด10 25 30. จุดก็ว่าไปตรวจบนไปนะครับตรวจก็เอานอกเวลาทํางานท่านช่วงเย็นๆหัวค่าอาจจะตั้งแต่6โมงเยน็นถึงสักสี่ห้ทุ่มนะครับขับรถบนตรวจมีสปอร์ตไล์สองนะครับมีสปอร์ตไล์สองไปตามจุดที่ท่านว่าไปถึงบ้าน ถ้าเจอบ้านไทยตรงไหนก็ลงไปทักทายพูดคุยหน่อยนะครับหยุดแล้วก็ลงไปพูดคุยสร้างความอบอุ่นใจนะครับให้เห็นว่าเออบ้านยางเราจะเปลี่ยนแล้วนะพนึกกำลังชุมชนปลอดยาจะติดเพื่นตินเยี่ยมครัขอขอบคุณท่านพุ